วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่อง การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน โดยคุณครูพนิดา นาคทั่ง ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนเนื้อหานะคะ เรามาดูจุดประสงค์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง จุดประสงค์ข้อที่ 1 ค่ะ บอกวิธีการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนได้ ข้อที่ 2 ตระหนักและเห็นความสำคัญของการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ข้อที่ 3 บอกเล่าเกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนได้ การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนนะคะ ชุมชนแต่ละแห่งมีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน ซึ่งเป็นผลมาจากลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศนะคะ รวมทั้งลักษณะทางวัฒนธรรมของผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนั้น ทำให้วิถีชีวิตของคนในแต่ละชุมชนมีความแตกต่างกันค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ ชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานใกล้แม่น้ำลำคลองนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำนา ทำสวน และทำประมง และก็ใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทาง ส่วนชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้เชิงเขา หรือบนที่สูงนะคะ ไกลแหล่งน้ำ คนส่วนใหญ่จะมีอาชีพทำไร่ ปลูกพืชที่ไม่ชอบน้ำมาก เช่น อ้อย มันสำปะหลัง และก็ใช้รถยนต์เป็นยานพาหนะในการเดินทาง ต่อไปชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเมือง ในเมืองนะคะจะมีผู้คนอาศัยอยู่รวมกันมากมายนะคะ บางคนก็จะประกอบอาชีพค้าขาย บางคนก็รับราชการ บางคนก็ทำงานในโรงงาน ชุมชนที่มีผู้คนส่วนใหญ่นะคะ จะนับถือศาสนาพุทธนะคะ เมื่อถึงวันสำคัญ คนที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ เช่น วันเข้าพรรษา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะไปทำบุญที่วัด ไปฟังเทศน์ ไปเวียนเทียน ส่วนคนที่นับถือศาสนาคริสต์ นะคะ เขาก็ จะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ ส่วนคนที่นับถือศาสนาอิสลาม ชาวมุสลิมก็จะไปมัสยิดทุกวันศุกร์ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสืบค้นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับชุมชน 1 คือสำรวจในชุมชนนะคะ ว่ามีสิ่งก่อสร้างอะไรบ้าง อยู่บริเวณใดนะคะ เช่น บ้าน โรงเรียน วัด มัสยิด ตลาด สะพาน ถนนนะคะ อยู่บริเวณใด เด็กๆสามารถที่จะทำแผนผังง่ายๆ เพื่อแสดง ที่ตั้งสถานที่ต่างๆก็ได้นะคะ ส่วนอันที่สองคือ สอบถามจากผู้รู้ในชุมชนนะคะ เช่น ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน คุณครู หรือญาติผู้ใหญ่ นะคะ ในชุมชนของเราว่ามีอาชีพอะไรบ้าง มีวัฒนธรรมประเพณีอย่างไร อันที่3นะคะคือ ศึกษาจากภาพถ่ายและสถานที่สำคัญในชุมชน เช่น อนุสาวรีย์ ซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในชุมชน สรุปนะคะ การสืบค้นข้อมูลมี 3 วิธี คือ 1. สำรวจ 2. สอบถาม 3. ศึกษาจากภาพถ่ายและสถานที่สำคัญในชุมชน การสืบค้นเรื่องราวของชุมชน จะทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับชุมชนของตนเองดีขึ้น ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในชุมชนของตนเอง และรักษาวัฒนธรรม ซึ่งเป็นสิ่งดีงามของชุมชนให้คงอยู่สืบต่อไปนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำ ต่อไปก็คือให้เด็กๆบอกวิธีการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน มา 3 ข้อนะคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุด เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ แล้วส่งมาในทางไลน์กลุ่ม แอดชื่อคุณครู และบอกชื่อคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ